เมื่อพูดถึงซานฟรานซิสโกแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นเมืองโรแมนติกที่สุดในโลกแล้วถ้าจะไปเที่ยวซานฟรานซิสโกเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนแน่นอนว่าซานฟรานซิสโกเนี่ยตั้งอยู่ตรงหัวแหลมของ bay หรือของอ่าวซานฟรานซิสโกต้องมีสะพานหนึ่งในสะพานที่ทุกๆคนรู้จักกันดีแล้วก็รู้จักกันเป็นถือได้ว่าเป็นสะพานที่สวยที่สุดในโลกสะพานหนึ่งก็คือสะพาน Golden Gate Bridge สะพาน Golden Gate Bridge เป็นรูปแบบของสะพานแขวนครับแขวนด้วยสลิงขนาดใหญ่สีแดง แล้วด้วยความที่เป็นสะพานแขวนซึ่งรองรับแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ยทำให้สะพาน Golden Gate Bridge อยู่รอดจากแผ่นดินไหวทุกครั้งที่ซานฟรานซิสโกเกิดขึ้น จึงถือว่าเป็นสะพานที่อยู่คู่กับที่นี่และเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นสัญลักษณ์เป็นไอคอนของซานฟรานซิสโกเลยทีเดียวอีกหนึ่งสะพานที่ข้ามซานฟรานซิสโกนี่ก็จะเป็นข้ามไปยังฝั่งโอ๊กแลนด์เมืองโอ๊กแลนด์ซึ่งอยู่ตรงข้ามอ่าวของซานฟรานซิสโกนั้นเนี่ยจะเป็นเมืองท่าซึ่งเรือบรรทุกสินค้าจำนวนมากจะต้องเข้าออกมาที่เมืองโอ๊กแลนด์สะพานเบย์บริดจ์เป็นสะพานที่สวยงามสะพานหนึ่งแน่นอนว่าเบย์บริดจ์มีประวัติศาสตร์ที่เคยพังถล่มมาในตอนแผ่นดินไหวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่ปัจจุบันเบย์บริดจ์ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่คนนิยมไปถ่ายภาพกันและจุดที่ถ่ายภาพเบย์บริดจ์ได้สวยที่สุดเนี่ยนะครับคือจุดที่เรียกว่า Embarcadero ตรงบริเวณย่าน Embarcadero คือบริเวณตีนสะพานฝั่งเบย์บริดจ์ที่อยู่ทางซีกซานฟรานซิสโกก็จะเป็นซีกที่สามารถถ่ายภาพเบย์บริดจ์ได้สวยจุดหนึ่งนะครับนอกจากสะพานสองสะพานนี้แล้วเนี่ยนะครับจุดที่คนไปเที่ยวกันเยอะอีกจุดหนึ่งของซานฟรานซิสโกก็คือจุดที่เรียกว่า Fisherman Wharf ในอดีตเนี่ยที่นี่เคยเป็นสะพานปลาจึงมีชื่อว่า Fisherman Wharf ปัจจุบันไม่ได้มีสะพานปลาเหมือนในอดีตแล้วแต่เป็นท่าเทียบเรือขนาดใหญ่เวลาเรือสำราญผ่านมาเที่ยวซานฟรานซิสโกก็จะมาจอดเที่ยวที่นี่นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวซานฟรานซิสโกทุกคนแหละครับไม่มีใครพลาดที่จะไปเดินเล่นที่บริเวณ Fisherman Wharf ที่ Fisherman Wharf นี่ก็จะมีทั้งร้านอาหารทะเลที่ดึงดูดให้คนมาเที่ยวและมารับประทานอาหารทะเลอร่อยๆสดๆกันปูที่ขึ้นชื่อของซานฟรานซิสโกคือ Dungeness Crab หรือปูถ้ำถ้าจะแปลตามภาษาคือเป็นปูที่อาศัยอยู่ในตามรูตามหลืบในถ้ำใต้ทะเลซึ่งจะค้นพบได้เนี่ยที่เดียวในบริเวณซานฟรานซิสโกเบย์ก็เป็นปูที่อร่อยเราก็สามารถหารับประทานได้ในบริเวณ Fisherman Wharf ร้านขายของที่ระลึกร้านขายของเสื้อยืดที่เป็นสัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโกหรือแม้แต่ร้านขนมโรงงานช็อกโกแลตเก่าแก่จิราเดลี่ก็ตั้งอยู่ในบริเวณ Fisherman Wharf Fisherman Wharf มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ ที่คนนิยมไปเดินเล่นกันก็คือ Pier สามสิบเก้า หรือท่าเทียบเรือที่ สามสิบเก้า ตรงจุดนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ได้รับการปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่ท่าเรืออีกต่อไป ที่ Pier สามสิบเก้า มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ เวลาเราไปเดินที่นี่เราจะมองเห็นสิงโตทะเลอยู่กันเป็นเรียกได้ว่าเป็นพันๆตัว อยู่ซ้อนกันแล้วก็อยู่คือเดินเข้าไป Pier สามสิบเก้า เนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องอุ๋งอุ๋งของสิงโตทะเลเนี่ยดังลั่นแล้วล่ะครับ ถ้ามีสิงโตทะเลที่ไหนเนี่ยนะครับ แปลว่าที่นั่นมีฉลามขาวครับ เพราะสิงโตทะเลคืออาหารของฉลามขาว ปัจจุบันนี้เนี่ยจำนวนฉลามขาวในโลกมีน้อยลง เมื่อห่วงโซ่อาหารหายไปหนึ่งข้อ สิงโตทะเลซึ่งเป็นเหยื่อของฉลามขาวจึงมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เราก็อาศัยได้อยู่อย่างปลอดภัยที่บริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก เวลาเราไปที่ Pier สามสิบเก้า เนี่ยเราก็จะเห็นจำนวนสิงโตทะเลจำนวนมากมายมหาศาลอยู่ที่นี่